เรื่องราวของคุณนุ๊กธนดลกันบ้าง
อืม นุ๊กปาย
อ่านุ๊กปายแต่นี่ไม่ได้พูดถึงคุณปายปายมาพูดถึงคุณนุ๊กธนดลคนเดียวหลายคนเขามีการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมคุณนุ๊กเนี่ยทำไมถึงหยุดแบบเรียนจบแค่แบบม
ค่ะ อืม
หก
อ๋อ เขาจบแค่ ม.หก เหรอคะ
ใช่หลายคนก็แบบเอ้ยทำไมแบบไม่เรียนต่อล่ะหลายคนอ่ะมีเป้าหมายว่าต้องเอาใบปริญญามาให้พ่อแม่นะ
อืม อา แล้วเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรหรือเปล่า?
ใช่คุณนุ๊กเขามีเหตุผลล่าสุดก็เลยมีการออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้นะคะเปิดใจเลยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเขาบอกว่าใบปริญญาเนี่ยถามว่าสำคัญสำหรับนุ๊กไหมเขาบอกว่าสำคัญแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่อยากได้แบบเอามาให้พ่อแม่อยู่แล้วแต่ในเรื่องของทางเดินชีวิตค่ะแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันครับพี่ซึ่งนุ๊กเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ครอบครัวการเงินเนี่ยติดลบแล้วก็หนี้สินเยอะมากๆเลยนุ๊กก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรที่แบบมีคนมาบอกว่าเฮ้ยจบแค่ป
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช่ อืม
หก อะไรอย่างนี้นะ
อ
เพราะว่านุ๊กืเนี่ยภูมิใจในความอดทนแล้วก็ความสู้ของตัวเองนุ๊กเนี่ยคือผู้เสียสละให้กับครอบครัวของนุ๊กเองซึ่งนุ๊กเนี่ยจะเรียนต่อก็ได้แต่สงสารพ่อแม่ที่แบบเหมือนแบบต้องหาเงินชนเดือนอะ
ม อ๋อก็ต้องหาเงินมาให้ค่าเรียนเนาะส่งเรียนอืม
เดือนชนเดือน ใช่คุณนุ๊กก็เลยตัดสินใจค่ะเดินออกมาแบบตามหาความฝันเลยตอนนั้นก็บอกว่าเฮ้ยฝันจะเป็นนักร้องถึงแม้ว่ามันจะดูแบบฝันลมๆแล้งๆนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เดินออกมาไม่หยุดประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม โอ๊ยแล้วเขาก็ใช้หนี้หมดแล้วด้วย
ใช่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยณตอนนี้นะดิฉันชอบคำนี้มากเลยเขาบอกว่านุกอาจจะไม่ได้ปริญญาในการเรียนให้ครอบครัว
อืม
แต่ทุกวันนี้นุกได้ใบปริญญาชีวิตครับ
เฮ้ย น่าสนใจ คำพูดนี้ดี
ใช่คือใบปริญญาเนี่ยเราไม่ต้องแบบมายืนยันเป็นใบก็ได้
ค่ะ ไม่ต้องเป็นใบก็ได
คือหลายคนว่ามีใบก็ดีแต่ว่าใบปริญญาชีวิตก็คือแบบสิ่งที่แบบก้าวผ่านมาในชีวิต
้ อืม ค่ะ
ประสบการณ์อะไรต่างๆทำให้เขาเนี่ยมาอยู่จุดๆนี้เด็กยี่สิบหกนะคุณผู้ชมมีบ้านให้ตัวเองมีบ้านให้พ่อให้แม่มีรถมอเตอร์ไซค์มีที่ดินห้าสิบกว่าไร่
อืม โอ้โฮ
และไม่มีหนี้สินแล้ว
โอ้โฮ สุดยอดเลย
ก็คือครอบครัวมีความสุขอ่ะประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งนี้คุณนุ๊กบอกว่าถ้ามีเวลาพอเนี่ยนุ๊กก็จะลงเรียนนะแล้วก็เอาปริญญาจริงๆเนี่ยมาให้คุณพ่อคุณแม่และอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะตั้งใจเลยคืออยากจะเป็นคนส่งให้น้องเนี่ยเรียนแล้วก็ให้จูเนียร์เนี่ยแหละเป็นตัวแทนเอาใบปริญญามาให้ครอบครัวนั่นเอง
อืม ค่ะ โอ้โฮ
เรียกว่าแบบเฮ้ยหลายคนก็เลยสงสัยไงว่าทำไมคุณนุ๊กถึงหยุดแค่ม หก อันนี้ก็เป็นคำตอบนั่นเองนะคะ
อืมอันนี้เป็นคำตอบแล้ว
ใช
โอ๊ย
่
ก็ดีเนาะ ฉันว่าเขาแบบความคิดดี
ดี ใช่ชาวเน็ตเนี่ยก็เรียกว่ามาแสดงแบบความถูกใจคือแบบว่าแชร์โพสต์กันเยอะแยะมากมายเลยนะคอมเมนต์ชื่นชมบอกว่าภูมิใจในตัวนุกมากๆเลยแล้วก็แบบสู้ๆนะคะใบปริญญาใจเนี่ยสำคัญที่สุดพ่อแม่ไม่คาดหวังขอให้ลูกเป็นคนดีก็พอก็คือหมายความว่าชื่นชมคุณนุกเราก็ชื่นชมด้วย
อืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คือถึงแม้ว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยจะสำคัญแต่ว่าในเรื่องของชีวิตการประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือมัน่ก็ success แล้ว
อืม ใช อันนี้ถือว่าเขาเนี่ยประสบความสำเร็จมาก ๆเลย
ใช่ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็แสดงความยินดีกับคุณนุกด้วย
อืม ค่ะ